สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณตี 3 ไหม ตี 2:54 ตอนนี้กำลังปั๊มนม เพราะว่ามันขัดเต้า ป้อนนมลูกเสร็จแล้ว เอาลูกนอนเสร็จแล้ว ลูกตื่นเรียบร้อย ตอนนี้ลูกกำลังนอนใหม่ ก็เลยมันขัดเต้าข้างหนึ่ง เพราะว่าลูกดื่มไปหนึ่งข้าง ก็เลยต้องมาปั๊มเก็บไว้ มีใครไม่นอนบ้าง น่าจะไม่มี ตอนนี้คนอื่นน่าจะนอนกันอยู่ อากาศหนาวมาก เราจะมาปั๊มนม อันนี้คือหนึ่งข้าง เราปั๊มแล้ว นมเราไม่เยอะ เราปั๊มแล้วได้ประมาณออนสักครึ่ง จะปั๊มออกมา เครื่องปั๊มของเราเป็นแบบนี้นะทุกคน เล็กๆ นี่ มันก็จะมีเปิด แล้วก็มีเครื่อง แล้วก็มีล็อก ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็มานั่งปั๊มนมอยู่ที่ในห้อง แต่ว่าเราไม่ได้นอนในห้องนี้ กลัวลูกตื่น กลัวมันเสียงดัง ก็มาปั๊มอยู่ตรงนี้ คงจะยังไม่มีใครที่ยังไม่นอนเนาะ แค่เรา นี่เป็นหมวกนะคะ ที่ เอ้า ไม่ตลก เอา ไม่ตลก ซื้อมาวันที่เมื่อวาน ไปงานงิ้ว ไปซื้อของใช้ต่างๆ ก็เลยญาติพาแวะ ซื้อมาน่ารักมาก เขาบอกเขาขาย 150 แต่ว่าเราบอกเขาว่า หนูซื้อหลายใบแล้ว หนูขอซื้อ 100 ได้ไหมคะ เขาต่อราคา ก็ได้นะ เขาอาจจะซื้อมาในราคาที่ถูกกว่า 100 เพราะว่าเราไปดูร้านปอถูกดีอยู่ที่สว่าง มีใครยังไม่นอนหนึ่งคน ใครเอ่ย ตอนนี้กำลังปั๊มนมค่ะ ปั๊มนมให้ลูก แต่ว่าก็ปั๊มไม่ได้เก็บไว้ เพราะว่าน้ำนมเราไม่เยอะค่ะ ใครเอ่ยหนึ่งคน คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยค่ะว่าใครยังไม่นอน หรือว่าตื่นเช้าหรือว่า เพิ่งตื่นหรือว่ามีภารกิจที่ต้องทำอะไรเอ่ยทำไมถึงยังไม่นอน เหมือนกันเลย อันนี้ตื่นขึ้นมา ดูแลลูกค่ะ แล้วลูกหลับไปแล้วทีนี้ก็มาแอบปั๊มนมไว้ เราไปดูอยู่ที่ร้านปอถูกดี ร้านซูเปอร์สโตร์ของที่สว่าง ใบที่เราซื้อ100 บาทอยู่ตรงนู้น อยู่ที่นี่ขาย89ต้นทุนมันน่าจะถูก น่ารักแต่ว่าอุ่นนะ อุ่นออกไปเนี่ย โอ้มีสองคนดูแล้ว ใครที่ยังไม่นอนคะ ทำภารกิจอะไรอยู่หรือเปล่า ตื่นเช้าจัง ส่วนดิฉันก็ตื่นมาดูแลลูกค่ะ เขาให้ตื่นทุก2 ชั่วโมง ลูกตื่นแล้วก็ตื่นตาม แต่ตัวนี้ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกนะ ก็คือดูเลยว่าลูกตื่นแต่ลูกชายก็ตื่นขึ้นมาเป๊ะอยู่ก็เกือบ2 ชั่วโมงหรือไม่ก็บางวันก็ชั่วโมงเดียวตื่น เราก็ขอบตาดำไปตามๆกัน คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะคะว่าทำอะไรทำไมถึงตื่นเช้าจังเลยสองท่านนี้ อ้าว กลับมาอีกครั้งคุณดูหายไปแล้ว เมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้ โอเค มันน่าจะได้แค่นี้ไหมทุกคน อันนี้เป็นเครื่องปั๊มนมนะคะ เป็นแบบ ตอนนี้ได้ออนครึ่งเหมือนเดิม น้ำนมเราไม่เยอะ แต่นี่เรามาปั๊มไว้เพราะว่าลูกเรากินไปแค่ข้างเดียว เครื่องปั๊มแล้วก็เป็นแบบกด น่ารักน่ารัก พี่ก้อยเอาให้ พี่สาวที่โรงเรียน เอาไว้ใช้ต่อ ขอบคุณมาก